โกมินแสนสุขหมายเลข6สุวิทย์พรหมฉิมหมายเลข10พรบุญชัยครับผู้จัดการทีมธวัชชัยโพธิบัลลังก์ผู้ควบคุมทีมก็คือ อะไร นัดอะไรนัดโตเลยเนี่ย นัดโตอาจ คำพันธ์เลย ผู้ตัดสินฝั่งนี้สุรเชษฐ์ทองคำฝั่งโน้น อมรเครือยา วันนี้ก็เป็นวันที่3ครับแล้วก็คู่ที่3ครับ คู่ที่3กีฬาฟุตซอลท้องถิ่นสัมพันธ์ เกมเริ่มนะครับ ทัศนันจำหม้อมาเจอกับหมายเลข 2ฝั่งโน้นครับวัชรสิงห์เพชรทูลครับ
มีสองคนลุมไปเลย
สีชมพูครับเทศบาลบ้านพราน ถ้าฟุตบอล11คนดีกรีก็แชมป์อำเภอครับ4ครั้งนะครับ แชมป์อำเภอครับ4ครั้งครับบ้านพรานยิงกันทีครับแหม ลูกนี้ไม่ได้ครับหมายเลข15บรรหารสังกลิ่นครับ เพิ่งจะเริ่มนะครับ ผู้สาประตูเทศบาลบ้านพรานครับณัฐนายพารากร มาทัศนันจำหม้อดักไว้ได้ตะวันออกขวาให้วุฒิพรส่องแสงเกี่ยวไม่อยู่ครับตรงนี้ บอลอยู่ที่อุดม ช่วง แรกนะครับ1 ครึ่งขอเวลานอกได้1ครั้งครั้งละไม่เกิน1 นาทีครับ บันพรานขอเวลานอกก่อนเลยครับ
เวลาหยุดปะขอเวลานอกอะ
ความมันของกีฬาฟุต